กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้รัฐบาลต้องกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในการห้ามออกนอกเคหสถานและจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดของประชาชนที่ไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อควบคุมยับยั้งการแพร่ระบาดส่งผลให้การขนส่งสาธารณะและการค้าขายทำได้ยากขึ้นประกอบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะเกษตรกรชาวสวนมังคุดในพื้นที่ภาคใต้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมพรสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นแหล่งผลิตใหญ่ของประเทศกำลังประสบปัญหาราคาตกต่ำผลผลิตล้นตลาดเพราะไม่สามารถกระจายผลผลิตไปถึงมือผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศได้โดยตรง หน่วยงานที่รับผิดชอบ อย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์จะมีมาตรการส่งเสริมการขายในเชิงรุกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนมังคุดให้หลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไรเราไปติดตามรับฟังการสัมภาษณ์จากนายอุดมศรีสมพงษ์พาณิชย์จังหวัดชุมพรกระทรวงพาณิชย์จะมาให้รายละเอียดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหารวมทั้งช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิตด้วยนะครับโดยคุณนพศรแก้วคำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ฉันอยู่กับคุณอุดมศรีสมทรงนะคะ พาณิชย์จังหวัดชุมพร ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ไม่ได้ละเลยหรือนิ่งนอนใจในส่วนของความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนมังคุดนะคะ ก็ได้รุกตลาดเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ขณะนี้คุณอุดมนะคะ ก็พร้อมที่จะมาให้รายละเอียด สวัสดีค่ะ คุณอุดมคะ
ครับสวัสดีครับคุณนภัสสรครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอให้คุณอุดมช่วยเล่าถึงสถานการณ์ผลผลิตมังคุดในพื้นที่จังหวัดชุมพร ตลอดจนสภาพปัญหาที่เกษตรกรได้รับผลกระทบในช่วงปัญหาโควิดลุกลามในขณะนี้ค่ะ ภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็อย่างนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์ผลิตมังคุดของจังหวัดชุมพรนะครับปีนี้จากการประเมินสถานการณ์ไว้นะครับก็อาจจะมีผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลปกตินะประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าตันนะครับแล้วก็มังคุดชุมพรเราก็ประเมินว่าสามารถที่จะส่งออกได้ในปริมาณที่มากนะครับปัจจุบันนี้ก็ออกมาแล้วประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปีนี้ประสบปัญหาเรื่องการส่งออกซึ่งสืบเนื่องมาจากปัญหาโควิดนะครับ
ค่ะ
ส่งผลให้การขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปประเทศจีนนะฮะซึ่งมังคุดเราส่วนใหญ่ก็เป็นตลาดจีนอยู่แล้วนะทีนี้พอไปติดสถานการณ์โควิดทางประเทศจีนก็มีการตรวจตู้ตรวจความปลอดภัยที่จะนำสินค้าเข้าสู่ประเทศจีนทำให้ตู้ที่ขนส่งมังคุดนะฮะกลับมาหมุนเวียนรับซื้อผลผลิตของจังหวัดชุมพรค่อนข้างจะล่าช้านะตู้ที่จะรวบรวมมังคุดของชุมพรส่งไปประเทศจีนทำให้ไม่เพียงพอส่งผลให้ราคาผลผลิตตกต่ำลงไปนะครับคือต่ำกว่าที่เราคาดการไว้นั่นนะครับโดยปกติแล้วเราคาดการว่าปีนี้ผลผลิตมังคุดที่เราจะขายได้ประมาณสักแปดสิบบาทต่อกิโลซึ่งเป็นเกรดส่งออกนะครับจังหวัดชุมพรเราจะมีมังคุดเกรดส่งออกเป็นส่วนใหญ่นะครับมังคุดทุกลูกของจังหวัดชุมพรจะต้องกินได้ทุกลูกครับเป็นมังคุดคุณภาพนะครับเลยทำให้มีปัญหาเรื่องการตลาดซึ่งปัญหาที่ตกต่ำที่สุดในช่วงวันที่หนึ่งนะครับก็
ค่ะ
เกษตรกรก็จะขายได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับเป็นราคาที่ประมูลเพื่อการส่งออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าตกมาเกินกว่าร้อยละห้าสิบกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาที่ตกต่ำ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นปัญหาที่เกษตรกรเรียกว่ากุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้แน่นอนในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับในเบื้องต้นทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับก็ได้ประชุมผู้เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะเพื่อจัดหาตู้คอนเทนเนอร์นะมาให้เพียงพอกับผู้ประกอบการที่จะรวบรวมผลผลิตมังคุดส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับท่านก็ได้จัดประชุมแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่ข้องดำเนินการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับตอนนี้ก็ส่งผลให้ราคามังคุดของจังหวัดชุมพรปรับสูงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับได้จัดหาตลาดภายในประเทศเพิ่มปริมาณการบริโภคในจังหวัดปลายทางให้กระจายมีความคล่องตัวขึ้นนะครับมีการรับซื้อผลผลิตที่ราคาตกต่ำพาไปกระจายในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภาคเหนือภาคอีสานให้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับส่งผลให้ราคามังคุดของจังหวัดชุมพรเกรดส่งออกที่สูงที่สุดราคา สี่สิบหก บาทนะครับ
เรียกได้ว่าราคาก็กลับมาดีดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแม้จะยังไม่เท่ากับราคาในช่วงเวลาปกติก็ตามนะคะแต่ก็ยังทำให้เกษตรกรยิ้มขึ้นมาได้
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ค่ะก่อนที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า เนี่ยแน่นอนอย่างที่คุณอุดมได้กล่าวไว้ก็คือที่ตลาดหลักก็คือที่จีน แล้วก็ได้มีการแก้ไขปัญหาโดยการจัดหาตู้คอนเทนเนอร์ได้มีการทยอยส่งออกไปบ้างแล้ว แล้วก็มีการกระจายตลาดไปยังในประเทศก็เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วตรงนี้ค่ะเรามีการวางแผนตลาดแล้วก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของจังหวัดชุมพรจริงๆแล้วตัวเลข หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นการผลิตมังคุดเพื่อการส่งออกนะครับ
ค่ะ
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้สำหรับผู้บริโภคหรือว่าตลาดภายในประเทศนะครับปีนี้ปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์นะครับทำให้การกระจายในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นทางสำนักงานพาณิชย์และกรมการค้าภายในหรือว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับก็มีโครงการที่ขอเงินช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าคชก.จัดทำโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ของจังหวัดชุมพรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอันนี้เราของบจากคชก.มาเพื่อกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตจังหวัดชุมพรในปริมาณผลผลิต สามพัน ตันนะครับซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะโดยช่วยเหลือผู้ที่กระจายผลผลิตออกนอกจังหวัดชุมพรนะกิโลกรัมละสามบาทนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีจุดที่รวบรวมผลผลิตจากเกษตรกรแล้วก็กระจายผลผลิตของจังหวัดชุมพรออกไป สิบสี่ จุดนะสามารถที่จะระบายผลผลิตแล้วประมาณหนึ่งร้อยตันเนี่ยนะครับนอกจากการระบายผลผลิตของคชก.แล้วนะครับก็มีทางกรมการค้าภายในก็ส่งเสริมการจัดทำตลาดออนไลน์ของผู้ประกอบการของเกษตรกรที่ มีผลผลิตอยู่นะครับโดยจัดสรรหรือจัดหากล่องบรรจุผลไม้ส่งฟรีผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะโดยทางกรมการค้าภายในก็ได้จัดสรรกล่องให้กับทางจังหวัดชุมพรจำนวน ห้าพัน ใบแล้วนะแล้วก็มีแผนที่จะจะส่งอีกประมาณ สองหมื่น ใบนะครับเพื่อระบายให้กับเกษตรกรในกลุ่มย่อยๆหรือว่าเกษตรกรคนเดียวสามารถที่จะกระจายผลผลิตของตัวเองที่อยู่ในสวนให้ผู้บริโภคภายในประเทศนะครับเพิ่มปริมาณซึ่งตอนนี้เราสามารถกระจายกล่องไปให้กับเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการออนไลน์นะประมาณ ห้าพัน กล่องแล้วโดยตัวนี้ก็ได้กระจายไปประมาณห้าสิบตันแล้วนะครับอันนี้ที่ดำเนินการนอกจากนั้นเราก็มีการเปิด
ค่ะ
pre-order โดยสำนักงานพาณิชย์นะครับรับออเดอร์จากผู้บริโภคทั่วประเทศที่สนใจที่จะซื้อมังคุดหรือว่าที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะเปิดรับออเดอร์มาเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะจนถึงปัจจุบันประมาณสัก สองสาม วันนะก็ปรากฏว่าประชาชนผู้บริโภคให้ความสนใจนะสั่งออเดอร์มาประมาณห้าสิบตันแล้วนะครับก็มีอยู่ในทะเบียนก็ประมาณ หกพัน รายนะที่จองเข้ามานะครับตอนนี้เราก็ทยอยจัดส่งผลผลิตมังคุดจากจังหวัดชุมพรไปกับผู้สั่งจองตามลำดับนะครับซึ่งราคามังคุดนะราคาคุ้มทุนจากกระทรวงเกษตรคำนวณไว้ สิบหกบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลครับเป็นราคาที่เกษตรกรสามารถอยู่ได้นะครับ
ในเรื่องของคุณภาพผลผลิตนะคะ แม้ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าส่งออกไม่ได้ แต่คุณภาพผลผลิตนะคะ มันยังเป็นไปตามมาตรฐานของการส่งออกไหมคะ
คือทุกอย่างการคัดแยกผลผลิตก็เป็นไปตามมาตรการการส่งออกทุกอย่างเลยนะครับสินค้าทุกอย่างมีคุณภาพปกตินะแต่ปริมาณการรวบรวมมันก็ลดน้อยลงเพราะว่าตู้ที่จะบรรจุเพื่อส่งออกไปต่างประเทศมันน้อยลงแค่นั้นเองนะสามารถส่งออกได้อยู่นะแต่ว่าลดปริมาณลงไปนะคือตอนนี้จะมีการส่งมังคุดออกจากทางภาคใต้คืนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตู้นะฮะปกติก็จะต้องส่งได้ไม่น้อยกว่า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตู้ต่อคืนนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันลดลงเหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตู้นะ
อืม
ทำให้ปริมาณนี้ก็ต้องกระจายภายในประเทศนะครับ
เรียกได้ว่าเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ต้องบอกว่ามังคุดเนี่ยเป็นผลผลิตที่ได้รับความนิยมสำหรับชาวไทยเองแล้วก็ต่างชาติด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะสำหรับประชาชนที่สนใจเองผู้บริโภคที่ต้องการมังคุดตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์พาณิชย์จังหวัดมีช่องทางไหนบ้างคะที่ผู้บริโภคจะสามารถเข้าถึงแหล่งผลิตได้บ้างคะ
ครับตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลของมังคุดทางภาคใต้นะตอนนี้มังคุดในภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดมีหมดทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผู้บริโภคที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดภาคใต้ถ้าสนใจจะบริโภคมังคุดนะครับก็หาซื้อตามหน้าบ้านตามตลาดนัดช่วยกันบริโภคนะครับเพื่อดึงผลผลิตออกจากจังหวัดนะครับหากไม่สะดวกช่วงนี้ก็มีช่องทางออนไลน์สามารถที่จะติดต่อทางผู้ขายทางออนไลน์มีมากมายในตอนนี้นะครับจากชาวสวนก็มาขายเองผู้ประกอบการออนไลน์ก็มาขายเองนอกจากนั้นก็สามารถติดต่อได้จากสำนักงานพาณิชย์ในสี่จังหวัดภาคใต้นะครับสามารถติดต่อให้เกษตรกรจัดส่งผลผลิตให้ได้นะครับโดยในส่วนของจังหวัดชุมพรสามารถติดต่อผ่านเพจสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรได้เลยหรือว่าผ่านช่องทาง ไลน์ Open Chat ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรได้ ตลอดเวลาเลยนะหากสนใจนะเราทางสำนักงานพาณิชย์ก็ยินดีที่จะบริการหรือว่าประสานงานให้กับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรต่างๆเพื่อจะระบายผลผลิตของจังหวัดชุมพรออกให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของพ่อค้าคนกลางหรือล้งหรือจะเป็นพ่อค้ารายย่อยที่อยากจะเข้าไปรับซื้อผลผลิตตอนนี้การเข้าไปในพื้นที่สามารถดำเนินการได้ไหมคะ
โดยปกติและผู้ประกอบการหรือว่าการขนส่งต่างๆสามารถเดินทางเข้ามาตามปกตินะฮะแต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับโดยทุกจังหวัดก็มีมาตรการของแต่ละจังหวัดแตกต่างกันไปนะครับในส่วนของจังหวัดชุมพรผู้ที่เข้ามาดำเนินการรวบรวมหรือซื้อผลผลิตของจังหวัดชุมพรก็เข้ามาแล้วต้องมีการกักตัวระยะเวลาห้าวันนะก่อนที่จะออกไป
ค่ะ
ประกอบธุรกิจต่างๆได้นะครับแล้วก็มีการตรวจโรคด้วยนะครับทางจังหวัดก็จะอำนวยความสะดวกในการประสานงานต่างๆให้ได้ครับ
คือคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ก็อาจจะต้องทำตามมาตรการด้านสาธารณสุขก็เข้มงวดนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อมาให้กับคนในพื้นที่นะครับ
แต่ก็เรียกได้ว่า ค่ะก็หวังว่าในการเข้าไปแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หลายๆพันธมิตรเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพเกษตรกรออกมาเรียกร้องหรือเอามังคุดไปเทเกลื่อนกลางถนนอีกต่อไปนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้คุณอุดมช่วยฝากถึงเกษตรกรผู้บริโภครวมไปถึงผู้ที่ต้องการบริโภคมังคุดในขณะนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ฝากถึงเกษตรกรนะตอนนี้เราต้องทราบสถานการณ์ของโลกนะที่มีปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิดทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวนี้ได้รับผลกระทบหนักมากเลยนะแทบอยู่ไม่ได้นะแต่ว่าภาคเกษตรกรนี่ถือว่าเราสามารถที่อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะก็เข้าใจในสถานการณ์ก็ปัจจุบันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกษตรกรจุดไหนที่มีปัญหาหรือว่ามีปัญหาใดก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะหน่วยงานเกษตรหรือว่าหน่วยงานพาณิชย์ได้ทุกจังหวัดเลยนะฮะก็มาพูดคุยกันก่อนก่อนที่จะ มีปัญหานะครับเราก็มาช่วยเหลือกันได้นะครับช่วงนี้ก็มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนนะครับในส่วนของผู้บริโภคนะครับก็ตอนนี้ก็จะขอความร่วมมือนะถ้ามีโอกาสได้บริโภคมังคุดก็ช่วยกันบริโภคเพื่อดึงมังคุด ที่อยู่ในแหล่งผลิตออกไปสู่ผู้บริโภคให้มากที่สุดนะครับซึ่งระยะเวลาการออกสู่ตลาดก็คาดว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งเดือนสิงหานี่เดือนหนึ่งก็จะจบแล้วมังคุดก็จะหมดไปนะครับก็มาช่วยกินมังคุดในช่วงเดือนสิงหานี่แหละครับ ถ้าเราไม่กินช่วงเดือนสิงหาก็รอไปอีกหนึ่งปีนะครับถึงจะได้กินมังคุดอีกทีนะครับก็มาช่วยกันนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเช้าวันนี้ชื่นใจไปกับเกษตรกรชาวสวนมังคุดนะคะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ของราคาตกต่ำได้วันนี้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต้องกราบขอบพระคุณคุณอุดมศรีสมทรงพาณิชย์จังหวัดชุมพรกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาให้รายละเอียดถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรเป็นอย่างสูงนะคะค่ะและโอกาสหน้าเราอาจจะได้มีประเด็นคำถามหรือการช่วยเหลือภาคการส่งออกต่างๆในเรื่องของการผลักดันผลผลิตของไทยไปสู่ตลาดการส่งออกวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ